พามาผ่ออ้ายบ่าวปี่น้อยสานไซครับ ตุ้มป๋าเยียนก็มีนะครับเด้อ ฝีมือ นี่ หลังจากเป๋นขี้เหล้าเมายาแบบเมานอนเมานอนวันค่ำวันค่ำบ่สนโลก วันนี้กลับเป๋นคนคุณภาพได้แหมมาแหมครั้งครับ เสียสละเพราะแม่ญิงคนเดียวนะครับเนาะ เอามาบำบัดเยียวยาจิตใจ๋ร่างกาย วันนี้กลายเป๋นคนคุณภาพครับ สุดยอด ฝีมือนะครับ ฝีมือ อุดหนุนอ้ายบ่าวปี่น้อยได้นะครับ แล้วแต่จะหื้อเปิ้นเนาะครับเนาะ ก้าซื้อไม้เปิ้นก็เล่ม 10 บาท <laughs> สุดยอด ใผใค่ได้ไซหัวหมูครับ มาแว่ผ่อแลงมาเซได้เด้อครับเด้อ ไซหมานครับ โอ้ เปิ้นสานงามนะครับนี่ ปี๋ตี้แล้วปี่น้อยได้หมานขนาด ตุ้มกุ๊ก ตุ้มป๋าเยียนก็มีนะครับ อันแกก่ำลังสานอยู่นะครับเนาะ ฝีมือครับ สุดยอด